สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้เราจะมาส่องความเคลื่อนไหวของเพื่อนบ้านอาเซียนของเราอย่างประเทศกัมพูชากันนะครับ ทั้งในส่วนของโครงการก่อสร้างทางด่วนสายพนมเปญสีหนุวิลล์ซึ่งก่อสร้างโดยทุนจีนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งทางกัมพูชาหวังว่านครวัดจะเป็นตัวดึงดูดให้การท่องเที่ยวของกัมพูชากลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหลังสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกนะครับ เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างทางด่วนสายพนมเปญสีหนุวิลล์ โดยไปรายงานจากสำนักข่าวไชน่าซินหัว รายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา นายซุนจันทร์รัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและคมนาคมของกัมพูชาได้มีการแถลงข่าวว่า โครงการก่อสร้างทางด่วนสายพนมเปญสีหนุวิลล์ด้วยเงินลงทุนจากจีน มีความคืบหน้ากว่าร้อยละเก้าสิบแล้ว โดยการก่อสร้างทางด่วนสายพนมเปญสีหนุวิลล์จะมีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร มีความกว้างของถนน ยี่สิบสี่จุดห้า เมตร ซึ่งการก่อสร้างดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม สองพันสิบเก้า โดยเป็นการลงทุนจากบริษัท China Road and Bridge Corporation หรือว่า ซี อาร์ บี ซี นะครับ ซึ่งขณะนี้ความคืบหน้าของโครงการณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา มีความคืบหน้า เก้าสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด่วนสายนี้จะมีการเปิดทดลองให้ใช้งานในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นี้ โดยนายจันทรยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ถนนสายนี้จะเปิดสัญจรโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในเดือนแรก และหลังจากนั้นจะเรียกเก็บค่าบริการ สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยราว สี่ร้อยสิบ บาทต่อเที่ยวในปีแรก ซึ่งสำหรับรถยนต์ขนาดเล็กนะครับ โดยค่าเดินทางปกติสำหรับรถยนต์ประเภทนี้จะอยู่ที่ สิบ เซนต์ หรือว่าประมาณ สามจุดสี่ บาทต่อกิโลเมตร ดังนั้นค่าบริการในช่วงเวลาปกติจะอยู่ที่ สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าคิดเป็นเงินไทย หกร้อยห้าสิบ บาท โดยทางด่วนสายพนมเปญสีหนุวิลล์นี้นะครับ เป็นโครงการทางด่วนสายแรกของกัมพูชา แล้วก็เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในกัมพูชา ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาเดินทางระหว่างกรุงพนมเปญและเมืองพระสีหนุ จากปกติที่เป็น ห้า ชั่วโมง เหลือเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้นะครับ ยังเป็นหนึ่งในโครงการความร่วมมือระหว่างกัมพูชาและประเทศจีน ภายใต้กรอบการทำงานของแผนริเริ่ม หนึ่งแถบ หนึ่ง เส้นทางหรือว่า บี อาร์ ไอ อีกด้วย ซึ่งจากโครงการดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีข้อกล่าวหาจากทางสื่อตะวันตกนะครับว่า จากการสร้างทางด่วนสายนี้ด้วยเงินทุนจีนกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์นะครับ นี่จะทำให้กัมพูชาจะกลายมาเป็นอาณานิคมของจีน ซึ่งจากกรณีดังกล่าวทางนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาก็ได้มีการออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้ ว่าประเทศกัมพูชาตกอยู่ในอันตรายนะครับ แล้วก็จะกลายมาเป็นอาณานิคมของประเทศจีน โดยนายฮุนเซนได้กล่าวว่า ถนนสายนี้ใช้งบประมาณราว สองพัน ล้านดอลลาร์ นี่เป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่มาก นักวิจารณ์กล่าวว่าจีนกำลังทำให้กัมพูชากลายเป็นอาณานิคม แม้ว่าจีนหวังที่จะควบคุมกัมพูชา แต่กัมพูชาจะไม่ปล่อยให้เรื่องเช่นนั้นเกิดขึ้น ทั้งนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนมักจะกล่าวความชื่นชมของความช่วยเหลือที่ไม่มีข้อผูกมัดของทางจีนนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับความช่วยเหลือจากสหรัฐและสหภาพยุโรป ที่มักจะมาพร้อมกับข้อเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและการละเมิดสิทธิมนุษยชน ทั้งนี้นะครับ ประเทศจีนเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของกัมพูชา ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ทางการจีนได้มีการทุ่มเม็ดเงินหลายพันล้านหยวนเข้าสู่เศรษฐกิจของประเทศกัมพูชา และนอกเหนือจากโครงการทางด่วนพนมเปญสีหนุวิลล์ดังกล่าวนะครับ ยังมีโครงการอีกโครงการหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการยุทธศาสตร์ หนึ่งแถบ หนึ่ง เส้นทางของรัฐบาลจีนนะครับ โดยรัฐบาลกัมพูชาได้มีการลงนามในข้อตกลงการพัฒนากับบริษัท Union Development Group ซึ่งเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมา เพื่อสร้างโครงการเขตทดลองพัฒนาแบบบูรณาการระหว่างจีนกับกัมพูชา หรือที่เราเรียกว่าโครงการดาราสาคร ซึ่งโครงการดาราสาครทางรัฐบาลจีนได้รับสัมปทานที่ดินเพื่อเศรษฐกิจนะครับ จากรัฐบาลกัมพูชาเป็นเวลา เก้าสิบเก้า ปี โดยโครงการดังกล่าวมีพื้นที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่ที่เกาะกงในกัมพูชานะครับ ซึ่งมีแนวชายฝั่งทะเลคิดเป็นร้อยละยี่สิบของแนวชายฝั่งทะเลทั้งหมดของกัมพูชา และอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติโบตุมสาครอีกด้วย ซึ่งเป้าหมายของดาราสาครที่ทางจีนและกัมพูชาตั้งเป้าหมายไว้นะครับ จะทำให้ดาราสาครกลายเป็น International Tourist District โดยจะมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตร มีท่าอากาศยานนานาชาติ โรงแรม รีสอร์ท คาสิโน สนามกอล์ฟ แล้วก็ท่าเรือน้ำลึกอีกหนึ่งแห่งนะครับ และนอกจากนี้ยังตั้งเป้าหมายให้กลายมาเป็น International Trade District ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ หกสิบ ตารางกิโลเมตร และรวมถึง Future District ซึ่งจะพัฒนาให้เป็นเมืองใหม่เชิงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับ โดยจะเป็นรายงานข่าวจาก เอ เอฟ พี ที่ได้มีการพูดถึงการท่องเที่ยวของกัมพูชา โดยทางกัมพูชานะครับมีการคาดหวังว่านครวัดจะเป็นแหล่งดึงดูดใจสำหรับการฟื้นฟูการท่องเที่ยวของกัมพูชาอีกครั้งหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยรายงานข่าวของ เอ เอฟ พี ได้กล่าวว่า มีความหวังอย่างสูงว่าปราสาทนครวัดที่เพิ่งได้รับการฟื้นฟูจากงานบูรณะจะเป็นหัวหอกสำคัญของการฟื้นฟูการท่องเที่ยว หลังจากประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้เริ่มเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผู้มาเยือนจากต่างประเทศจำนวนหนึ่งกลับมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้อีกครั้งที่หลายคนเรียกว่าเป็นโอกาสพิเศษ โดยนักเดินทางชาวเบลเยียมรายหนึ่งได้กล่าวว่า ฉันคิดว่านี่เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เห็นนครวัดโดยที่มีนักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่คน ซึ่งมันแตกต่างเป็นอย่างมาก ซึ่งการเยือนปราสาทนครวัดครั้งก่อนหน้า เขาถูกบังคับให้ต้องเบียดเสียดกับคนอื่นๆที่ต้องอดทนต่อแถวยาว รายงานข่าวจาก เอ เอฟ พี ยังได้แจ้งต่อไปนะครับว่า แม้จะเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจมหาศาลสำหรับชาวกัมพูชา แต่ว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า กลับเป็นประโยชน์สำหรับงานบูรณะและการอนุรักษ์ที่ปราสาทนครวัด ซึ่งหน่วยงานของรัฐบาลที่ดูแลจัดการนครวัดแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกได้กล่าวว่า การปิดประเทศทำให้มีเวลาและพื้นที่มากขึ้นสำหรับงานบูรณะบำรุงรักษาและการดูแลสวน โดยนายลองโกศลซึ่งเป็นโฆษกขององค์การอัปสราของกัมพูชาได้กล่าวว่า ปราสาทของเราก็ได้พักในโอกาสนี้ด้วยเช่นกัน คนงานได้มีการซ่อมแซมพระปรางและติดตั้งระบบน้ำเพื่อให้หญ้าเขียวในช่วงฤดูแล้ง และในส่วนของธุรกิจในจังหวัดเสียมราฐเวลานี้มียอดจองที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่ซบเซาในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา นักธุรกิจรายหนึ่งของกัมพูชาที่มีชื่อว่าเจียสุคนนะครับ ได้กล่าวว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องเริ่มต้นจากศูนย์อีกครั้ง ซึ่งการท่องเที่ยวของจังหวัดเสียมราฐ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงแรมในเมืองได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในปีนี้ และในส่วนที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังมีการเตรียมการ ทั้งนี้นะครับ การปิดพรมแดนและก็รวมถึงข้อจำกัดของการเดินทาง ทำให้รายได้ของกัมพูชาจากการท่องเที่ยวลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่ผ่านมา ซึ่งห่างไกลจากเกือบ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติลดลงต่ำกว่า สองแสน คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเดิมนะครับ หกจุดหก ล้านคนในปีก่อนการระบาด ทั้งนี้ทางการกัมพูชาได้คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยือนประเทศกัมพูชา เจ็ดแสน คน โดยได้แรงหนุนจากเที่ยวบินใหม่จากสิงคโปร์ที่มีเที่ยวบินมายังเสียมราฐในทุกวัน ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวข่าวคราวจากเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างประเทศกัมพูชาที่ทาง Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ